ต้องฟ้าให้มาเธอ ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้ ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอ ฟ้าให้มาเธอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตา ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียว
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ คือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ฉันหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทาง ด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่
บอก
ฉันขอภาวนา
ต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ขอบคุณ วี ที อาร์ ดีๆด้วยนะครับผม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเขาจับมือกัน
เขาเป็นอะไรกัน เขาเป็นอะไรกันนะครับ เป็นเพื่อน จริงๆแล้ว ท่านได้เบิร์ดอยู่หรอโอ้เบิร์ดแล้ว ยังมีให้กรี๊ดอีกเยอะใจเย็นๆใจเย็นๆ เขาก็เลยบ่ได้ลงเนี่ยเขาบ่ได้เว้า
วะ
ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณเสี่ยแปงนะครับที่จัด วี ที อาร์ สวยๆ ฟินๆ ให้ได้รับชมที่นี่แล้วก็ทางบ้านด้วยนะฮะกับทีมงานเสี่ยแปงด้วยนะครับแล้วก็ นี่อย่างวะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก โชว์เมื่อสักครู่ ผมตั้งใจทำให้น้องทั้งสองคน จริงๆแล้วเราก็อยู่ด้วยกันมานานพอสมควร
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะสองสามปีกับน้องนุก
ครับ
อยู่กันตั้งแต่สมัย กินปลาทูกินมะม่าแล้วกันน้องนุกว่า
แมนแมน
เดี๋ยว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  ฉันรู้แล้วแหละว่าทุกคนกรีดอะไร มัน
เขาจับมือกันใช่ไหม
หนูยินยอมปรงใจกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก เราเป็นผู้หญิงเราต้องรักนวลสงวนตัว
อะไรของแม่เนี่ย แม่กลับมานี่ก่อน อืม
หยุดก่อน
คิดเอียงเหรอเดี๋ยว
อะไร
เขาเขาเสียงกรี๊ดแรงไงเลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
ใจ ใจเย็นๆใจเย็นๆก็อยากจะมาให้กำลังใจน้องทั้งสองคนนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
แสดงความยินดีด้วย ผมไม่ได้มาอวยพรงานแต่งนะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ก็ ขอ
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลความสำเร็จมากมาย้ที่น้องทั้งสองได้รับมานะฮะ
ครับผม โอ ขอบคุณครับ
ผมอาจจะเอ่ยไม่หมดหรอกนะครับแต่ก็ทุกคนก็เห็นผ่านๆทางโซเชียลมาแล้วนะครับแล้วก็อยากให้ ทั้งสองคนเนี่ย เรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเนาะเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วเก็บมาเป็นบทเรียนของเรา พี่บอกแล้วว่าคนที่เจ๋งที่สุดเลยมันไม่ใช่คนที่ทำความดีเสมอไปมันคือคนที่ทำผิดพลาดแล้วกล้ายอมรับตัวเองว่าตัวเองทำผิด มันเจ๋งมากๆเลยนะ แล้ว นุกทำผิดนุกก็ยอมรับผิดแล้วสังคมให้อภัยแล้วนุก กลับไปแก้ไขทำให้มันดีกว่าเดิมอยู่กับงานอยู่กับพี่ๆแฟนคลับของตัวเอง
ครับผม
เส้นทางข้างหน้าอนาคตข้างหน้าไม่มีใครรู้ได้นุกกับปาย จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นคนรู้จักหรือไม่รู้จักกันเลย อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเราอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดเพื่อก้าวไปสู่อนาคต ก็ ขอให้สู้กับทุกปัญหา ครูที่ดีที่สุดชื่อว่าประสบการณ์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยกับความสำเร็จก็ไม่มีอะไรมากเชิญเจ้าบ่าวสวมแหวนเลยครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ โอเค
แล้วพี่สายแนนมีอะไรจะพูดไหม
เอาพี่สายแนนพี่สายแนนอ่ะ
ให้ให้สายแนนพูดด้วย
เมื่อกี้พี่สายแนนกระซิบไปบอกว่าเขาบอกไปเบิดแล้วเขาสิบอกยังวะ เอาเอาแม่
อันนี้สินสอดนะครับของ
สายแนนพี่สายแนน
สู้ สู้เขา
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม โอเคเดี๋ยวเรา
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้พูดพูดหน่อยพูดหน่อย
เออก็พูด
ไม่ไม่ก็
สักนิดหนึ่ง
เราไม่ใช่ว่าแฟนพูดแล้วตัวเองก็จะไม่พูดมันไม่ได้
เฮ้ย ไม่ใช่แฟนเพื่อน
เออเออเอ้ยกลับมือ
เพื่อน
อะไรนะ
ดิมันเราจุดประสงค์เดียวกันว่ะเพื่อนเหมือนกัน
อากาศพูดให้อะไรกำลังใจน้องหน่อย
ก็
ครับ
ก็รู้ว่าน้องเข้มแข็งนะ รู้อุ้ยเสีย ก็ โอ้ยเดี๋ยวก็ให้อีกดอก ก็ เออมันผ่านไปแล้วแหละเนาะ
คือคำบอกว่าได้ดิ
เอาอดีตไม่สำคัญปัจจุบัน
อ่า
ครับ
ฉันรักเธอ
อ่า
ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ
เฮ้ยใจดีใจดีใจดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ชายและพี่สาวมากๆครับผมโอ้โห น่ารักมากๆเป็นพี่ชายและพี่สาวที่
ดูเขา
รักน้องตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยวันแรกจนถึงวันนี้ น่ารักกับน้องเสมอครับ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อกับ
ครับผม
น้องนุ้งน้องปายเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนนะครับผม
โอเคครับ
ปรบมือให้พี่เบสและพี่สายแนนด้วยครับผม
บ๊ายบาย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ